အခုနေရေတော့တဲ့နမောခေါပလလပမေဟဲအိုဘာကတေတူတူကတေတေကတူတူဘာသာနော်တီကိုကိုချတဲ့အချလို့ချပါတော့တီကိုဝေအဘဒပပွားတော့ခုနာစေပါကွာထွဲပါခေါ်တော့ရှိဘလီအဝဲဒိုမနီလော
พื้นที่พักพิงชั่วคราวผู้หนีภัยการสู้รบ บ้านถ้ำหิน อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี เป็นหนึ่งในเก้าพื้นที่พักพิงชั่วคราวที่มีอยู่ตามชายแดน ที่ภาครัฐจัดตั้งขึ้น เพื่อเป็นที่พักพิงสำหรับผู้ลี้ภัยจากการสู้รบ หรือความไม่สงบภายในประเทศต้นทาง ปัจจุบันพื้นที่พักพิงแห่งนี้มีจำนวนผู้อพยพมากกว่า เจ็ดพัน คน หรือ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ครอบครัว ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่จากภาครัฐคอยดูแลจำนวน สี่สิบห้า นายพื้นที่พักพิงชั่วคราวผู้หนีภัยการสู้รบบ้านถ้ำหิน ก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ มีพื้นที่ครอบคลุมทั้งหมด สี่สิบ ไร่เศษ ภาครัฐร่วมกับหน่วยงาน เอ็น จี โอ ได้มีการดูแลตามหลักสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐาน ทั้งในด้านการศึกษา ได้จัดการศึกษาให้แก่ผู้อพยพ ตั้งแต่ระดับก่อนวัยเรียนจนถึงระดับอนุปริญญา ด้านสาธารณสุขได้จ้างบุคลากรทางการแพทย์ ร่วมกับผู้พักพิงที่มีความรู้ในด้านการแพทย์เข้ามาดูแล ซึ่งได้ประสานงานกับสาธารณสุข และโรงพยาบาลประจำอำเภอ หากมีผู้ป่วยหนักก็จะประสานงานกับโรงพยาบาลประจำจังหวัด เพื่อส่งตัวผู้ป่วยต่อไป พื้นที่พักพิงชั่วคราวยังได้มีการตั้งคลังอาหารเพื่อแจกจ่ายให้แก่ผู้พักพิงเดือนละหนึ่งครั้งแบ่งออกเป็นข้าวสาร เกลือ ถั่วซีก ถ่าน น้ำมัน อาหารเสริม ซึ่งเป็นสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐาน ที่จะแจกให้แก่ผู้ยากไร้ เด็ก สตรี และบุคคลทั่วไป สำหรับผู้ที่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้จะไม่ได้รับการช่วยเหลือ ส่วนรายได้ของผู้พักพิงส่วนใหญ่จะได้รับมาจากญาติ ที่ไปตั้งถิ่นฐานในประเทศที่สาม อย่างอเมริกา ยุโรป และออสเตรเลียนอกจากนี้ยังมีศูนย์ฝึกอาชีพทั้งด้านการเกษตร ปลูกพืชผักอินทรีย์และเลี้ยงสัตว์ ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง รวมทั้งฝึกอบรมงานช่างสิบสาขา ร่วมกับกรมอาชีวศึกษา โดยผู้อบรมครบหลักสูตร หรือตลอดระยะเวลา หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมง จะได้รับใบประกาศนียบัตรรับรองการจบหลักสูตร สามารถนำไปใช้รับรองการทำงาน ทั้งในประเทศไทย ประเทศบ้านเกิด และประเทศที่สามได้ทันที สำหรับปัญหาหลักที่พบในขณะนี้คือผู้พักพิงขาดการคุมกำเนิด เนื่องจากเหตุผลทางศาสนา และต้องการเพิ่มประชากร ทำให้มีเด็กเล็กอยู่ในศูนย์จำนวนมาก รวมทั้งความแออัดในพื้นที่พักพิงชั่วคราว เนื่องจากมีจำนวนผู้พักพิงชั่วคราวเพิ่มมากขึ้น ในขณะที่มีพื้นที่พักพิงชั่วคราวมีอยู่อย่างจำกัด ส่งผลต่อปัญหาสุขภาพและสิ่งแวดล้อม
ส่วนของผู้ที่ได้เดินทางไปยังประเทศที่สามแล้วเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็จะมีการพิจารณาคัดเลือกนะครับคนที่มีความพร้อมนะครับในทุกด้านเนี่ยได้ไปแต่ส่วนของผู้ที่อยู่เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะของผู้สูงอายุนะครับก็จะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพนะครับที่ยังจะต้องให้การช่วยเหลือดูแลนะครับ
เกลุ่มผู้พักพิงชั่วคราวส่วนใหญ่มองว่าภาครัฐของไทยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีมาตรการดูแลที่เหมาะสมในทุกด้าน ซึ่งหากมีความเป็นไปได้ก็คาดหวังจะได้กลับไปยังประเทศบ้านเกิดของตนเอง เพื่อจะอยู่ร่วมกับครอบครัวและญาติพี่น้องที่ต้องจากกันมานาน เนื่องจากเหตุการณ์ความไม่สงบในประเทศบ้านเกิด